การประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานเบื้องต้น จะทำให้ทราบถึงการจัดการด้านพลังงานขององค์กรในปัจจุบันว่า มีจุดอ่อนหรือจุดแข็งในด้านใดบ้าง และนำข้อมูลที่ได้มาใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายอนุรักษ์พลังงาน รวมทั้งทิศทางและแผนดำเนินการจัดการพลังงานภายในองค์กรต่อไป ผู้ประเมินจะต้องพิจารณา หก หัวข้อ ดังนี้ หนึ่ง นโยบายการอนุรักษ์พลังงาน สอง การจัดองค์กร สาม การกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจ สี่ ระบบข้อมูลข่าวสาร ห้า ประชาสัมพันธ์ หก การลงทุน โดยแต่ละข้อจะมีคะแนนประเมินระหว่าง ศูนย์ ถึง สี่ คะแนน การประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานเบื้องต้น มีดังนี้ ข้อ หนึ่ง นโยบายการอนุรักษ์พลังงาน ไม่มีนโยบายที่ชัดเจน ให้ ศูนย์ คะแนน ไม่มีแนวทางปฏิบัติที่ทำไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ให้ หนึ่ง คะแนน ไม่มีการกำหนดนโยบายที่ชัดเจน โดยผู้บริหารหรือผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ให้ สอง คะแนน มีนโยบาย และการสนับสนุนเป็นครั้งคราวจากฝ่ายบริหาร ให้ สาม คะแนน มีนโยบายการจัดการพลังงานจากฝ่ายบริหาร และถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายองค์กร ให้ สี่ คะแนน ข้อ สอง การจัดองค์กร ไม่มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ให้ ศูนย์ คะแนน ผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน มีขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบจำกัด ให้ หนึ่ง คะแนน มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานรายงานต่อคณะกรรมการเฉพาะกิจ แต่สายงานบังคับบัญชาไม่ชัดเจน ให้ สอง คะแนน ผู้รับผิดชอบด้านพลังงานรายงานโดยตรงต่อคณะกรรมการจัดการพลังงาน ซึ่งประกอบด้วยหัวหน้าฝ่ายต่างๆ ให้ สาม คะแนน มีการจัดองค์กรและเป็นโครงสร้างส่วนหนึ่งของฝ่ายบริหารกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบไว้ชัดเจน ให้ สี่ คะแนน ข้อ สาม การกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจ ไม่มีการติดต่อกับผู้ใช้พลังงาน ให้ ศูนย์ คะแนน มีการติดต่ออย่างไม่เป็นทางการระหว่างวิศวกรกับผู้ใช้พลังงาน ให้ หนึ่ง คะแนน คณะกรรมการเฉพาะกิจเป็นผู้ดำเนินการ ให้ สอง คะแนน คณะกรรมการอนุรักษ์พลังงาน เป็นช่องทางหลักในการดำเนินงาน ให้ สาม คะแนน มีการประสานงานระหว่างผู้รับผิดชอบด้านพลังงานและทีมงานทุกระดับอย่างสม่ำเสมอให้ สี่ คะแนน ข้อ สี่ ระบบข้อมูลข่าวสาร ไม่มีการรวบรวมข้อมูลและการใช้บัญชีพลังงาน ให้ศูนย์คะแนน มีการสรุปรายงานด้านค่าใช้จ่ายการใช้พลังงาน เพื่อใช้กันภายในฝ่ายวิศวกรรม ให้ หนึ่ง คะแนน ทำรายงานติดตามประเมินผล โดยดูจากมิเตอร์ ให้คณะกรรมการเฉพาะกิจเข้ามาเกี่ยวข้องกับการตั้งงบประมาณ ให้ สอง คะแนน แจ้งผลการใช้พลังงานจากมิเตอร์ย่อยให้แต่ละฝ่ายทราบ แต่ไม่มีการแจ้งถึงผลการประหยัด ให้ สาม คะแนน กำหนดเป้าหมายที่ครอบคลุม ติดตามผล หาข้อผิดพลาด ประเมินผลและควบคุมการใช้งบประมาณให้ สี่ คะแนน ข้อ ห้า ประชาสัมพันธ์ ไม่มีการสนับสนุนการประหยัดพลังงาน ให้ ศูนย์ คะแนน แจ้งให้พนักงานทราบอย่างเป็นทางการ เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ หนึ่ง คะแนน จัดฝึกอบรมให้พนักงานรับทราบเป็นครั้งคราว ให้ สอง คะแนน ให้พนักงานรับทราบโครงการอนุรักษ์พลังงาน และให้มีการประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ให้ สาม คะแนน ประชาสัมพันธ์คุณค่าของการประหยัดพลังงานและผลดำเนินงานของการจัดการพลังงาน ให้ สี่ คะแนน และข้อ หก การลงทุน ไม่มีการลงทุนใดๆ ในการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ให้ ศูนย์ คะแนน พิจารณาเฉพาะมาตรการที่ลงทุนต่ำ ให้ หนึ่ง คะแนน ลงทุนโดยมาตรการที่มีระยะเวลาคุ้มทุนเร็ว ให้ สอง คะแนน ใช้ระยะเวลาคุ้มทุนเป็นหลักในการพิจารณาลงทุน ให้ สาม คะแนน จัดสรรงบประมาณโดยละเอียด โดยพิจารณาถึงความสำคัญของโครงการ ให้ สี่ คะแนน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้องค์กรได้เข้าใจผลการประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานในแต่ละหัวข้อ และนำผลการประเมินที่ได้มาใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายอนุรักษ์พลังงานภายในองค์กรต่อไป และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมตอบแบบประเมินทุกท่านครับ สวัสดีครับ